สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพูดถึงโทษทุกข์ของดาวเสาร์ดาวราหูและก็ดาวมฤตยูนะคะ ว่าดาวสามดวงเนี่ยนะคะเขาก็เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งหมดนะคะ โดยที่ดาวเสาร์เนี่ยนะคะเป็นหัวหน้าของดาวบาปเคราะห์นะคะ ทีนี้ ความทุกข์ที่เกิดจากดาวสามดวงเนี่ย เมื่อเราสัมพันธ์กับเขาเนี่ยนะคะมันจะมีในรูปแบบไหนแล้วเป็นอย่างไรนะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะที่อยากจะบอกก็คือเราฟังไว้ เป็นไอเดียนะคะอย่าไปเคร่งเครียดมาก แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะก็อยู่ที่เรามีสติในการใช้ชีวิต นะคะแล้วก็มีสติในการรู้เท่าทันนะคะแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ทุกข์อะไรมากนะคะ เริ่มต้นที่ดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยนะคะเป็นดาวที่ หัวหน้าเลยของดาวบาปเคราะห์เนี่ยนะคะเป็นดาวที่ให้ทุกข์แบบ ทุกนานนะคะ ตลอดเวลาที่เขาอยู่ในดวงชะตาของเราโดยที่ถ้าทับลัคนาหรือว่าเล็งลัคนาเนี่ยจะได้ส่งกระแสแบบค่อนข้างที่จะมากนะคะ ก็จะให้โทษทุกข์ ยาวประมาณสองปีครึ่ง โดยทุกข์เนี่ยนะคะมันไม่ใช่ว่าทุกข์แบบโอ้ ตลอดเวลาอย่างนั้นไม่ใช่ มันจะเป็นในลักษณะที่ทุกข์วนไปวนมาค่ะ ทุกข์แบบย้ำย้ำไปย้ำมา เดี๋ยวดีเดี๋ยวรู้สึกสบายละผ่อนคลายละเดี๋ยวก็กลับมาคิดใหม่อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราคิดมากมากขึ้นนะคะสำหรับดาวเสาร์ที่เข้ามาถึงลัคน์นะคะโดยเฉพาะที่เสาทับลัคน์แล้วก็เสาเล็งลัคน์เนี่ยนะคะก็จะได้รับอิทธิพลมากหน่อย สำหรับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะดาวเสาร์เนี่ย ก็อยู่ในราศีมังกร คนที่ได้รับอิทธิพล มากสุดก็คือคนลัคนาราศีมังกร และรองลงมาก็คือคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะสองราศีนี้ก็จะเกิดความทุกข์มากหน่อย โดยที่ความทุกข์นั้นคนราศีกรกฎเนี่ยทุกข์ก็จะสัมพันธ์กับคู่ครองคนรัก เขาอาจจะมีความทุกข์ใจความไม่สบายใจเกี่ยวพันกับคู่ครองหรือแฟนนะคะเช่น แฟนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ทำให้เราเครียดทำให้เราวิตกกังวลนะคะหรือแฟนอาจจะสร้างความทุกข์ใจอะไรให้เราได้นะคะอันนี้ก็คือโทษทุกข์ ที่ สัมพันธ์กับคู่ครองสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ ส่วนคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยโทษทุกข์ของเขาก็คือตัวเขาเองนะคะกรรมเก่าในอดีตของเขาเนี่ยก็ส่งผลทำให้เขาเกิดทุกข์ นะคะหรือไม่เขาก็จะพบเจอกับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะคะหรือว่าเขาเกิดความไม่สบาย อันนี้ก็เป็นในลักษณะที่เกิดทุกข์ของคนที่เสาทับลักษณ์นั่นเองนะคะ ก็เป็นในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ สร้างความวิตกกังวลสร้างความ เครียดให้ค่อนข้างที่จะมากกัดกร่อนจิตใจเราอะนะคะทำให้จิตใจเรา ไม่ค่อยสงบ มีความทุกข์วนเวียนเนี่ย การจัดการการรับมือเนี่ยนะคะเราต้องรู้เท่าทันนะคะเราต้องรู้เท่าทัน กับความทุกข์นั้น แล้วเราก็ฝึกปล่อยวางนะคะฝึกปล่อยวาง ฝึกค่อยๆละความทุกข์ ซึ่งการทำบุญนะคะการ เจริญสตินะคะก็คือการภาวนาหรือการนั่งสมาธิเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะคะเรื่องจิตใจ นะคะส่วนการทำบุญเนี่ยนะคะเราก็ทำบุญให้กับคนเจ็บ คนป่วยคนตายเนี่ยได้นะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะทำบุญบริจาคโลงศพ ทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคอย่างเงี้ยได้นะคะถ้าใครอยากจะทำนะคะเกี่ยวกับการทำบุญแต่ถ้าจะฝึกจิตใจให้ละปล่อยวางเนี่ยก็ต้องฝึกที่ใจเรา ฝึกให้เรา รู้เท่าทันกับสิ่งที่เกิดทุกข์เนี่ยนะคะให้ได้ แล้วก็ปล่อยนะคะ คือต้องฝึกอะทุกคนนะนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยหลีกหนีความทุกข์ไม่ได้ อยู่ที่ว่าใครจะเก่งในการจัดการมันนะคะ เราก็คือความจริงก็ไม่ได้เก่งนะคะแต่ว่าก็ฝึกอยู่นะคะว่าเวลาเกิดความทุกข์จะต้องทำอย่างไรอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนน่ะหนีกรรมไม่พ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคน ยากดีมีจนคนธรรมดาคนร่ำรวยคน ที่รู้เท่าทันก็ตามหรือ พระนะคะแม่ชีหรือหมอดูเนี่ยนะคะ ไม่มีใครหนีพ้นนะคะกรรมของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องฝึกจิตฝึกใจ ทำเป็นประจำเพราะเราไม่รู้ว่า กรรมเก่าของเราจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ แล้วก็เราก็ยังไม่รู้เลยว่าถ้ามีขึ้นมาเนี่ยเราจะรับมือมันได้ไหม นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งกรรมเก่านะคะ แล้วก็ตัวของเราเองเนี่ย ยิ่งเป็นหมอดูเนี่ยนะคะบางทีก็มีความเซนซิทีฟสูงมีดราม่าง่ายนะคะยิ่งจะต้องฝึกจิตฝึกใจให้มากแล้วก็ยากนะคะไม่ใช่ว่าไม่ยากยากเหมือนกันที่จะ ทำให้และเกิดผลได้ดีนะคะเกิดผลได้ดีคือยังไงก็คือไม่ค่อยมีความทุกข์หรือว่าทุกข์น้อยลงมากๆอย่างเงี้ยต้องทำให้เป็นนะคะการเจริญสติเนี่ยนะคะหรือว่าการภาวนาช่วยได้มากนะคะตรงจุดนี้ อ่าทีนี้ เรารู้ถึงเรื่องความทุกข์ที่เกิดจากดาวเสาร์แล้วเป็นทุกข์เรื้อรังเป็นทุกข์วนไปวนมาย้ำคิดย้ำทำเนี่ยนะคะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็กลับมาทุกข์เนี่ย แล้วก็ความวิตกกังวลเนี่ยมากแหละเราทราบแล้ว แล้วก็อาจจะไปกระทบถึงคู่ครองได้เนี่ยนะคะอันนี้เรารู้ละเราเรารู้ดีละทีนี้ ดาวดวงต่อไปคือดาวอะไรนะคะดาวดวงต่อไปคือดาวราหูค่ะ ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงที่สองนะคะที่ส่งผลให้เกิดความทุกข์ได้เหมือนกัน เพราะอะไรเพราะดาวราหูนี้ จะส่งผลให้ เจ้าชะตาที่ประสบเจอดาวราหูทับดาวราหูเล็งเนี่ยสองสองอันเนี่ยนะคะมันจะส่งผลแรงหน่อยเนี่ยนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร เกิดการเปลี่ยนแปลง ด้านวิถีชีวิต ด้าน คือการใช้ชีวิตในเปลี่ยนแน่นอนเนี่ยนะคะแล้วก็ด้านความสัมพันธ์ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะหรืออะไรก็ตามที่มีปัญหามายาวนานเนี่ยนะคะบางทีราหูโคจรเข้าไปทับป๊อปเนี่ย เกิดการเปลี่ยนเลยนะคะเกิดการจบสิ้น เกิดการแตกหัก ถึงจุดจบนะคะ แล้วเปลี่ยนอ่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการจบสิ้น เกิดทุกข์ไหมคะ บางคนทุกข์ค่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนอย่างเงี้ย มันทำใจไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้ เตรียมใจที่จะเปลี่ยนหรือบางคนเตรียมใจมาแล้วแต่มันก็ยังเศร้ามันก็ทุกข์อยู่ หรือบางคนเนี่ยทุกข์เพราะว่ากลัวว่าจะเริ่มต้นใหม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเช่น ออกงานกระทันหันอ่าอย่างเงี้ย ย้ายงานมีการย้ายงานแล้ว มีหน้าที่ใหม่ที่เข้ามารับผิดชอบแล้วทำไม่เป็นไม่ถนัด เกิดความทุกข์อีกละต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมไหมเกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตขึ้นมา อะไรทำนองเนี้ยนะคะหรือบางคน สุขภาพ ป่วยขึ้นมาเพิ่งรู้ว่าเป็นโรคอะไรอะไรเงี้ยก็ต้องมาแก้ไขมารักษากันอะไรเงี้ยมันก็เกิดความทุกข์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าลัคนาราศีอะไร ที่เจอดาวราหู เข้ามากระทบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็คือคนลัคนาราศีเมษนะคะเจอดาวราหูทับ และคนลัคนาราศีตุลเจอดาวราหูเล็งเนี่ยนะคะสองราศีเนี่ยก็จะเต็มๆนะคะเราก็จะพูดราศีที่เต็มๆก่อนก็แล้วกันเนี่ยนะคะ ก็คือเขาก็จะต้อง เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต โดยที่คนลัคนาราศีตุลเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมตรงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาอาจจะสัมพันธ์เกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือเกี่ยวกับหุ้นส่วน ได้นะคะ เพราะว่าราหูเล็งรักเขานั่นเองนะคะคือเขาอาจจะไม่ได้ว่าเปลี่ยนแปลงที่ตัวเขาอย่างเดียวเนี่ยนะคะ เพิ่มเติมคือเปลี่ยนแปลงตรงคู่ครองคนรักได้ด้วย คนที่มีปัญหากันอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังอาจมีการแตกแยก แยกทางนะคะพัดพรากได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่กันจริงๆเนี่ยนะคะยังไงมันก็ผ่านพ้นไปได้นะคะฝ่าฟันกันไปได้อันนี้ก็ต้องลองดู ว่าจะเป็นในแนวไหนนะคะ สำหรับปีหกห้าเนี่ยนะคะ ทีนี้ดาวดวงที่สาม ดาวดวงที่สามคือดาวมฤตยูค่ะ ดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ฉับพลันไม่คาดฝันนะคะ เปลี่ยนแปลงแบบหักโค่นนะคะแล้วก็เหมือนกับ บางทีก็เปลี่ยนในลักษณะแบบรื้อระบบ ค่อนข้างจะเยอะหน่อย แต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เหมือนจุดสิ้นสุดเหมือนกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็จะพบเจอสิ่งดีๆได้นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่แต่ละคนว่าจะเจอรูปแบบไหนนะคะแล้วก็ดาวมฤตยูของแต่ละคนเนี่ย ดีไหมในพื้นดวงนะคะอยู่ตำแหน่งไหนให้คุณไหมอ่า เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะส่งผลหลายๆแบบ แล้วก็ลองดูว่าจะในรูปแบบอะไรยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเตรียมใจตั้งใจ ยอมรับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ มฤตยูเนี่ยนะคะเข้าสู่คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะหรือว่าราศีพฤษ นะได้ได้สักระยะเนี่ยนะคะคือต้นเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภพฤษภเนี่ยนะคะก็ได้รับอิทธิพลดาวมฤตยูแบบเต็มๆก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองได้เนี่ยนะคะ อาจจะมีความเจริญก้าวหน้า ขึ้นมาแบบพุ่งพรวดก็ได้นะคะ แล้วก็คนลัคนาราศีพฤศจิกเนี่ยนะคะก็คือคนที่ได้รับ กระแสจากดาวมฤตยูที่เล็งลัคนานั่นเอง ซึ่งอาจจะมีการกระทบกับคู่ครองคนรักนะคะ เพราะเพราะว่าดาวมฤตยูอยู่ในเรือนคู่ครองคนรักนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรือมีการพัฒนา ในเกี่ยวกับคู่ครองคนรักของเจ้าชะตานั่นเองนะคะ ก็ต้อง ดูนะคะบางทีมันก็ พัฒนาในทางดี บางทีก็เปลี่ยนแปลงในทางไม่ดีได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวเราต้องมีสติในการใช้ชีวิต มีสติในการ ทำอะไรก็ตามนะคะอย่าแบบเอาอารมณ์นำนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะคะบางทีถ้าถึงลัคนาเนี่ยก็จะส่งผลให้เราเนี่ย มีความหงุดหงิดง่าย มีอะไรที่แบบ คือ ทำอะไรแล้ว เวลาไม่ได้ดั่งใจเนี่ย ก็จะหุนหันพลันแล่นในการตัดสินใจ ในการทำอะไรแบบเร่งด่วนนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องระมัดระวังอารมณ์ ความคิดให้ดีๆนะคะเพราะว่าเขาจะคิดไวทำไวเป็นหัวปฏิวัตินะคะสำหรับดาวมฤตยูเนี่ยแล้วมันก็จะกระทบถึงผู้อื่นได้ด้วย และบางทีเนี่ยมันก็จะ กระทบถึงความสัมพันธ์ได้ อันตรงจุดนี้สำคัญ ทีนี้จะสรุปให้ฟังเนี่ยนะคะดาวเสาร์เนี่ยนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะ ลัคนาที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโทษทุกข์ ในด้านของดาวเสาร์ก็คือคนราศีมังกรเนี่ยนะคะลัคนาราศีมังกรแล้วก็ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะสองราศีนี้ได้ผลกระทบเต็มๆนะคะเกี่ยวกับ ดาวเสาร์นะคะโทษทุกข์ของดาวเสาร์ และต่อไปนะคะดาวราหู ดาวราหูนี้ก็มีสองลัคนา ก็เช่นกันก็คือลัคนาราศีเมษนะคะและก็ลัคนาราศีตุลซึ่งจะได้รับผลกระทบจากดาวราหูนั่นเองนะคะ ส่วน ดาวมฤตยูนะคะดาวมฤตยูเนี่ยก็มีสองราศีเช่นกันคือคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะและคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะสองราศีนี้ได้รับอิทธิพลต่อ ดาวมฤตยูในการย้ายเข้ามาในราศีพฤษนั่นเองนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีหกลัคนาราศีนะคะที่ได้รับผลกระทบจากดาวบาปเคราะห์สามดวงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตให้ดีๆ แล้วก็อย่าประมาท ทำอะไรให้รอบคอบ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ส่วนคนที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็คือคนที่มีดาวเล็งทั้งหลายเนี่ยนะคะ คนเหล่านี้เนี่ยนะคะ ให้มีสติเยอะๆนะคะถ้าไม่อยากแตกแยกถ้าไม่อยากความสัมพันธ์ล้มเหลว คุณต้องมีสตินะคะแล้วก็มีการใช้สติในการดำรงชีวิต มีเหตุผล นะคะอย่าเอาอารมณ์นำนะคะแล้วคุณก็อาจจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ให้มีความเชื่อมั่นว่า ถ้าเป็นคู่กันแล้ว ยังไงมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ต้องจับมือกันให้แน่นทั้งสองฝ่ายนะคะไม่ใช่คนหนึ่งพยายามรักษาความสัมพันธ์ไว้แต่อีกคนหนึ่งไม่พยายามเลย จะไปท่าเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะยากนะคะและที่สำคัญเนี่ยการเสริมดวง ก็อยากจะบอกว่าเสริมดวงในการชวนกันไปทำบุญนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาที่ดาวเล็งรักกุมรักเนี่ยแล้วกระทบต่อความสัมพันธ์เกี่ยวกับคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะเพราะว่าหลายท่านเนี่ย จะมีปัญหาเกี่ยวกับ สิ่งเหล่านี้นะคะให้ชวนกันไปทำบุญบ่อยๆแล้วก็ คืออ่าถ้าเราไปทำคนเดียวเราก็ได้บุญคนเดียว แต่ถ้าเราไปทำร่วมกับคู่ครองเราหรือว่าคนในครอบครัวเราเนี่ย ก็บุญก็จะหนุนกันค่ะบุญก็จะหนุนกันมันมีการเติมบุญกันตลอดเนี่ยมันก็จะไปได้ดีนะคะมันก็คือบุญบุญเสมอกันนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะคะให้ชวนกันไปทำบุญเป็นคู่ๆกันเนี่ยนะคะ ถ้ามีลูกก็เอาลูกไปทำด้วยเนี่ยยิ่งดีนะคะเพราะบุญก็จะเสริมกันทั้งครอบครัวอยู่ด้วยกันอยู่รอดปลอดภัยมันคิดในทางบุญกุศลเยอะๆนะคะการเจริญภาวนาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าจะทำให้จิตใจเราเป็นสุข แล้วก็ไม่คิดมากไม่กังวลในสิ่งที่เป็นทุกข์นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับทุกๆคนนะคะเพราะว่าการที่จะหนีกรรมหนีอะไรมันบางทีมันหนีไม่พ้นแต่ว่า ต้องเรียนรู้แล้วก็ยอมรับมันนะคะแล้วก็ต้องอ มีความเข้มแข็งมากพอสมควรที่จะฝ่าฟันมันไปได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ สวัสดีค่ะ